การอาบน้ำและการนวดทารกนะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ลูกน้อยของเราจะต้องได้รับการดูแลอย่างถูกต้องและถูกวิธีค่ะ ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นจากการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้ลูกน้อยรู้สึกสบายตัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถสังเกตความผิดปกติได้ไม่ว่าจะเป็นผดหรือผื่นตามร่างกายของลูกนะคะ โดยเราจะอาบในเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงสายแล้วก็ช่วงบ่ายค่ะสำหรับคุณพ่อและคุณแม่มือใหม่ท่านไหนนะคะ ที่อาจจะยังไม่รู้วิธีที่ถูกต้องก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมอุปกรณ์ อ่างอาบน้ำสำหรับใส่น้ำอุ่น สบู่เหลวหรือสบู่ก้อน ผ้าหรือฟองน้ำ ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่และผืนเล็ก สำลีใส่น้ำต้มสุกสำหรับเช็ดตา และสำลีแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดสะดือ ขั้นตอนการอาบน้ำ ใช้หลังมือหรือข้อศอกในการทดสอบความอุ่นให้เหมาะสม ถอดเสื้อผ้าให้แก่ลูกน้อย หลังจากนั้นนำผ้าขนหนูมาห่อรัดตัวของลูกให้แน่น ใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดหมาดลูบให้ทั่วบริเวณใบหน้า และลูบให้ทั่วบริเวณศีรษะ หยดสบู่เหลว หนึ่งถึงสอง หยด ใช้นิ้วนวดเบาๆ แล้วลูบให้ทั่วบริเวณศีรษะ หลังจากนั้นใช้ฟองน้ำทำความสะอาดบริเวณศีรษะอีกครั้ง และเช็ดศีรษะให้แห้ง นำลูกน้อยลงอ่าง ใช้ฟองน้ำลูบทั่วตัวให้เปียก หลังจากนั้นใช้สบู่ลูบตัวทีละส่วนของร่างกาย ตั้งแต่แขน ซอกคอ และลำตัว แล้วจึงล้างฟองสบู่ออกให้หมดอีกครั้ง ใช้มืออีกข้างประคองบริเวณหัวไหล่และท้ายทอยของลูก หงายขึ้นพาดแขนของผู้อาบ และใช้ฟองน้ำลูบทั่วตัวให้เปียก หลังจากนั้นใช้สบู่ลูบทำความสะอาดทีละส่วนของร่างกาย ตามซอกบริเวณต่างๆ แล้วจึงล้างฟองออกให้หมด ทำการล้างมือของลูกเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วจึงอุ้มขึ้นจากอ่างเพื่อทำการเช็ดตัว
ขั้นตอนในการเช็ดตัว ใช้สำลีสองก้อน ชุบน้ำอุ่นบีบน้ำออกแห้งหมาดๆ ใช้สำลีเช็ดรอบตาของลูก ก้อนแรกเช็ดข้างขวาก่อนก้อนที่สองเช็ดข้างซ้ายไปจากหัวตาไปหางตา ที่สำคัญต้องดูแลสะดือโดยใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาด โดยปกติจะหลุดเองภายในไม่กี่สัปดาห์ ข้อควรระวัง ห้ามทิ้งลูกไว้ภายในห้องน้ำขณะอาบน้ำเด็ดขาด เช็คความอุ่นของน้ำที่ใช้อาบเสมอ เนื่องจากผิวทารกค่อนข้างอ่อน ห้ามใช้สบู่ของผู้ใหญ่ในการอาบน้ำให้ลูกเด็ดขาด หลังจากเช็ดตัวเสร็จแล้วควรคลุมตัวด้วยผ้าเช็ดตัวแล้วจึงอุ้มออกมาแต่งตัว ห้ามใช้โลชั่นน้ำมันทาให้แก่ลูกเพราะผิวอ่อนมากอาจเกิดการระคายเคือง
ค่ะ หลังจากนี้จะเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการทางกล้ามเนื้อได้โดยการนวดสัมผัสนะคะ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับลูกค่ะ เป็นการเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะ ซึ่งทำได้โดยการอุ้ม การโอบกอด และก็การยิ้มสบตา ทำร่วมกับการนวดสัมผัสค่ะ
ขั้นตอนการนวดทารก สิบสี่ ท่า
ท่าที่หนึ่ง ท่าที่คาดผม ผู้นวดวางฝ่ามือลงกึ่งกลางศีรษะเด็ก โดยใช้นิ้วมือประสานกันเล็กน้อย นวดผ่านหลังหูไปสิ้นสุดที่ปลายคาง ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ท่าที่สอง ท่าหลังคาบ้าน ผู้นวดใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางจรดกันตรงหน้าผาก นวดไปที่ขมับ ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ท่าที่สาม ท่ายิ้มแฉ่ง ใช้นิ้วหัวแม่มือวางไว้เหนือริมฝีปากตรงกลาง นวดออกไปหามุมปากทั้งสองด้าน นวดริมฝีปากบนและนวดริมฝีปากล่าง ในลักษณะเดียวกัน ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ที่สี่ ท่าเปิดหนังสือ ผู้นวดวางมือทั้งสองข้างโดยให้จรดกันตรงกึ่งกลางหน้าอก ลูบไปตามชายโครงด้านข้างไปจรดกันที่กลางหน้าท้องในลักษณะรูปหัวใจ ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ท่าที่ห้า ท่ารถเมล์จอดป้าย ผู้นวดจับข้อมือเด็กวางราบไปกับเบาะหรือที่นอนในระดับไหล่ นวดบริเวณใต้รักแร้หรือบริเวณที่มีต่อมน้ำเหลือง ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ท่าที่หก ท่าบีบนวดไปรอบแขน ผู้นวดจับแขนเด็กมาด้านหน้าลำตัวเด็ก ใช้ฝ่ามืออีกข้างกำรอบแขนเด็ก นวดเป็นวงกลมจากต้นแขนไปที่ข้อมือ ขึ้นลงซ้ำห้าครั้ง และนวดฝ่ามือเป็นวงกลมค่ะ
ท่าที่เจ็ดเป็นท่าไอนะคะ ผู้นวดจะวางมือไว้ใต้ชายโครงด้านซ้ายของเด็กนะคะ นวดมาบริเวณที่บั้นเอวทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ท่าที่แปดนะคะ จะเป็นท่า แอล คว่ำนะคะ จะเริ่มนวดจากลำตัวด้านขวาของเด็กนะคะ ผ่านสะดือไปด้านซ้ายแล้วนวดลงคล้ายรูปตัว แอล คว่ำนะคะ เราจะทำซ้ำห้าครั้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ท่าที่เก้านะคะ เป็นท่า U ค่ะ ก็คือจะใช้ฝ่ามือลูบบริเวณท้องของเด็กเป็นรูปตัว U คว่ำนะคะ โดยเริ่มจากด้านซ้ายไปด้านขวาของผู้นวดค่ะ ทำซ้ำห้าครั้งเหมือนกันค่ะ ท่าที่สิบนะคะ เป็นท่ารหัสวิดน้ำค่ะ ผู้นวดใช้สันมือวางใต้ชายโครงนะคะ แล้วก็นวดลงมาที่ท้องน้อยนะคะ ยกขึ้นตามด้วยมืออีกข้างหนึ่งค่ะ ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ท่าที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นท่าปูไต่พุงค่ะ ผู้นวดใช้ปลายนิ้วนะคะ นวดบริเวณหน้าท้องวนรอบสะดือ ในลักษณะปูไต่ เริ่มนวดจากซ้ายไปขวาค่ะ แล้วย้อนกลับทำซ้ำห้าครั้งค่ะ ต่อไปเป็นท่าบีบนวดรอบขานะคะ ผู้นวดจะใช้มือข้างหนึ่งกำข้อเท้าของเด็กนะคะ โดยให้นิ้วหัวแม่มือนะคะ วางที่กลางฝ่าเท้านะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนะคะ นวดตั้งแต่ต้นขาไปจนถึงข้อเท้า นวดขึ้นลงในลักษณะเดียวกันทำซ้ำห้าครั้ง สุดท้ายใช้นิ้วหัวแม่มือกดบริเวณฝ่าเท้าเบาๆค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าลูกกลิ้งนะคะ ผู้นวดจะใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างประกบตั้งแต่ต้นขา นวดขึ้นในลักษณะของการเดินหน้าถอยหลัง จากต้นขาไปข้อเท้า แล้วย้อนลงมาที่ต้นขานะคะ นับเป็นหนึ่งครั้ง เราจะทำซ้ำทั้งหมดห้าครั้งค่ะ มาถึงท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือท่าเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังค่ะ ผู้นวดนะคะจะจับเด็กนอนคว่ำใช้ฝ่ามือประกบกันตรงกลางนะคะ ตั้งแต่บริเวณหัวไหล่ มืออีกข้างหนึ่งนะคะ จะนวดลง อีกข้างหนึ่งจะนวดขึ้นในลักษณะเดินหน้าถอยหลังค่ะ จากไหล่ไปที่ก้นกบนะคะ แล้วเคลื่อนขึ้นไปในลักษณะเดียวกันนับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำทั้งหมดห้าครั้งค่ะ
การดูแลทำความสะอาดสุขอนามัยของทารกแรกเกิดนั้นจริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องที่ยาก แต่เป็นเพราะว่าผิวหนังของทารกนั้นมีความบอบบางและแพ้ง่าย อีกทั้งยังเจอสิ่งสกปรกต่างๆ มากมายทั้งฝุ่นมลพิษในแต่ละวัน จึงเสี่ยงต่อการติดเชื้อและเกิดการระคายเคือง ดังนั้นพ่อแม่จึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการอาบน้ำให้ลูกที่ถูกต้องอย่างเหมาะสมกับวัยของทารก ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยเอง
ค่ะสำหรับการนวดนะคะ นอกจากจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางกล้ามเนื้อ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อแม่และเด็กนะคะ ก็ยังช่วยเรื่องของระบบประสาท ระบบขับถ่ายนะคะ ให้เด็กได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อารมณ์ดี คลายความเครียดให้แก่เด็กได้นะคะ เพียงแค่เรายิ้มโอบกอดแล้วก็สบตากับเด็กนะคะ ร่วมกับการนวดสัมผัสนะคะ ก็จะสามารถช่วยได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงเลือกเวลาที่เหมาะสม ก็คือเวลาที่ลูกไม่โยเย ไม่หิวนมนะคะ หรือว่าหลังจากอาบน้ำค่ะ